สอเฟซบุ๊กฟ้าสุดไทยชนะคะแนน
ก็สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนคลับช่อง
สอเทียมโพ รองผู้เอกไอสจเปียกไทยชนะคะแนนเพชรอุบลสอเทียนชัยส่วนป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทครับปรากฏว่า
ตาลงของแท้นะครับ วันนี้จะมาไลฟ์สดกลัวกันเล่นนะ แล้วเดี๋ยว 4 ทุ่มจะมาไลฟ์สดอีกรอบ
เพชรโกศลเสียแชมป์ครับแพ้คะแนนให้กับรณชัยวอยี่จีนส่วนช็อตเด็ดเป็นอย่างไรไปชมครับ
ทุกคน ผมซื้อต้นพริกมา2 วันที่แล้ว ก่อนวันเข้าพรรษา แล้วเมื่อบ่าย พริกอันนี้ผม มันติดบ๊อบอะไรก็ไม่รู้ทุกคน อันนี้ผมรู้ตั้งนานแล้วเพราะว่ามันติดบ๊อบสีทองเพราะว่า
เราจะลากันไปด้วยภาพธารน้ำใจของพี่น้องคนไทยนะคะที่หลั่งไหลไปช่วยตามแนวชายแดนขอส่งกำลังใจไปให้กับทหารทุกนายแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
แอดมินมาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะทุกคน ติดบ๊อบอะไรอ่ะ
ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
ติด
สวัสดีค่ะ
บ๊อบ copper แล้วก็ ติดบ๊อบ copper แล้วก็ติดบ๊อบน้ำอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร อันนี้รู้เลย สีทอง ไอ้ก็คือส่วนผมนะ ก็อันนี้ผมสร้างเซิร์ฟเสร็จแล้วครับ ใครจะเข้าก็เข้าเลยครับเดี๋ยวบอกครับ ชื่อ เซิร์ฟ K755357 KEE 75เออใช่ดิ KEE 75357เซิร์ฟผมเดี๋ยวผมลงไว้นะ เดี๋ยวผมลงไว้ตรงคอมเมนต์นะครับทุกคน อันนี้ไลฟ์สดแบบไม่ไลฟ์สดแบบวิดีโอ ก็มีรดน้ำอยู่29อันนะ อ้าว อ้าว <laughs> กดบัวรดน้ำปุ๊บ เสกแอดมินมาให้เลย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ไปลองทำสูตรดูแล้วครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
ไอ้เหี้ยกูโชคดีมาก
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
Basic สปริงเกอร์ ตอนนี้มี basic สปริงเกอร์ หนึ่งอันนะ แล้วก็ เหมือนมีข้ออะไรมาใหม่ด้วยทุกคน ในถามไอ้หมอนี่ดู ทุกคนนี้ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ไม่ดิ อ้าว
ศุภฤกษ์เบิกฟ้าปรีดาสมัย องค์ภูมินทร์ถิ่นไทยเกริกไกลล่า
ตอนแรกผมมีอะไรทุกคน ที่มันเป็นสีม่วงๆอะ
ทรงผุนเอื้อเกื้อหนุนปวงประชา งามสง่าพระบุญญาบารมี พระผู้ทรงธำรงศักดิ์หลักชัย ทุกดวงใจพลีถวายพระชัยศรี สวัสดิ์สุขประสิทธิ์ผลดลภูมิ ประนดน้อมสดุดีเฉลิมพระชนม์
ผมถามไอ้หมอนี่
ด้วยเกล้าเกล้ากระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในนามคณะผู้บริหาร
ไม่ใช่ดิ
พนักงาน และลูกจ้างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เอ้ยไม่ใช่อ๋อจำได้น่าจะตรงนู้น
คุณผู้ชมคะ
จำได้น่าจะตรงนู้นนะ
ช่วงนี้ช่วงรายการ The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บซีซั่น 2 ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ
ตรงนี้แหละ อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวถาม ไอ้แก่นี่ก่อน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หยอกแต่ลุง นี่มันร้านขายไข่นี่หว่า แล้วมันมีไอ้แท่งสีม่วงๆที่มันเป็นพระจันทร์นี่วะ
ช่อง 7 HD บริษัท BTS Group จำกัด ร่วมกับ
ไม่มี กลับเข้ามาเข้าเรื่องที่สวนเราบ้าง ผมไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรทุกคนแนะนำสัตว์เลี้ยงไหมผมนะ ราคา สักหมื่นพอ ดูไปก่อน ไม้ไผ่ เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกตอนหลังจากผ่านไป30 นาที เพราะว่า What? แอดมินมึงมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มาตกใส่วิกด้วยราคาน่าจะแพง
เพชรตัดเพชรแชมป์ตัดแชมป์สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโค้ชก้องต้องเจอศึกหนักเจอโชว์ผีตาย โอ้โหนี่ข้อมือเดียวเมื่อแม่แพ้มาได้กับผลงานที่มีชื่อว่า สาวสอง
เออ
หนอง ก็ต้องห้อง
ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่ว่าหัวใจ
อืม
เอาไปเลย
นี่จากไหนอ่ะ
ตอนจะเดินมีอันเดียว เอาไปเลย
เอาไปเอาไป
ฮะ
อะไรกัน
เอาเลย
การหวนมาเจอกันครั้งแรกระหว่าง
เอาเลย
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
และป๊อปปี้
กูกินหมดแม่
ในโจทย์แบทเทิล
เอาปะล่ะ
หนู บอกให้แม่รอก่อนหนูจะซื้อน้ำแข็ง แม่ไปซิ่งเลย
เดี๋ยวมอนนี่ไปก่อน
จะไปซื้อน้ำแข็ง
เอามาแล้ว
ไม่ต้องอะไรน้ำแข็งมันไม่มี
ว้า
จะไปซื้อน้ำแข็งหนูบอกหนูเรียกแม่แม่ไม่ได้ยิน
นี่
เพลงสุดมันระหว่างตุ๊กตา
หนูก็บอกเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้
พงศ์ใน
แป๊บไปเลยไม่ได้ฟังเลย หนูไปซื้อน้ำแข็งแป๊บนึง โอเคเลย
ไอ้เฮียไม่ใช่ว่าแป๊บเดียว
ไปเบาๆหนูไม่ขับแรง
เออ
หนูขับเบาสักรอบอ่ะ
ไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวต้น มังกรไหมเนี่ย ต้นแก้วมังกรอะ หลังจากตรงนี้ก็
เดี๋ยวรถมาแม่มาละ
มา
แข็งไม่มี
ผมมาเข้าเรื่องตรงนี้ดีกว่า ถามเจ้าและคุณดีกว่า นะ อ๋อ <laughs> ไม่เหมือนเลย เดี๋ยวเราถามข้อ4ดู ข้อ2
เล่นอะไร
มา
เล่นรถน้ำแข็ง
ต้องหาดอกอะไรวะ ดอกเงี้ยงว่าเจ้า ข่อยบ่ฮู้ มันต้องใช้ดอกอะไรวะ2 กิโล ทุกคนรู้ไหม
โนโนโน โน
เอ๊ะชอบ
ฝนมาตกฝน มาลองไหม
ตอนนี้มีบัวรดน้ำอยู่59
ด้วยนะครับวันนี้พร้อมในการตัดสินเรียบร้อยนะครับและแน่นอนครับนี่คือสุดยอดวงดนตรีของเมืองไทยเรานะครับวงกระหลัดแดงครับ
เร็วๆอย่าขี่รถไวนะ ค่อยๆขี่นะ
เดี๋ยว ผมจะไป live stream ต่อ อ้าว ไอ้เหี้ยกูยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
โอ้โหทางบ้านชื่นชอบส่งเสียงเข้ามาในทีวีเลยนะ
ติดอะไรอ่ะ มันติดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ยินถึงห้องส่งเลย
ดี นะครับ เดี๋ยวไปเจอ
ว่าเขาเก่ง
กัน
ฟังแนวไหนส่งกันปุ๊บเขาเล่นได้หมด
ต่อ
เอาแบบดิสโก้
ที่นี่นะ
โอ้โหดิสโก้
ลางตาย
เป็นไงฮะ
เอ้ยไม่ต้องดีกว่าผมไม่ตัดคลิปเดี๋ยวมันจะตัดทีเดียว10 นาที ท้ายคลิปผมมีสอนโหลด GTA ด้วยแหละครับแล้วก็ แตกไฟล์นะ ใครยังไม่รู้สูตรนะเดี๋ยวบอก ใต้คลิปนะครับ นี่นะ เล่นได้จริง 100% นะครับ ก็อันนี้เป็นไฟล์ GTA ไอ้นี่นะเอ้ยแล้วทำไม่ได้ อันนี้เล่นได้จริงนะครับ
โจทย์เกมของทางรายการ
Freeze, pinhead.
ก็เดี๋ยวแจกใต้คลิปนะครับสำหรับไฟล์ GTA แล้วก็วิธีโหลด GTA นะ มาครับผมตัดมาอยู่ที่แมปล้างตาไฟล์แล้วเมื่อกี้ก็ มีสอนแจกสูตรแตกไฟล์ GTA นะเดี๋ยวช่วงท้ายตอนไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกนะ ก็ดูไปยาวๆก่อนนะครับใครทนไม่ไหวก็เลื่อนเลยนะ เดี๋ยว ก็จะแจก นะครับผม แจกง่ายนะแบบว่าใครแบบว่าเล่น อยากเล่น GTA แต่ว่าแตกไฟล์แตกอะไรไม่เป็นก็เดี๋ยวดู ตอน ท้ายไลฟ์สด มาเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่อง แบงตาไฟกับแม่กลางตาฟ้า ผมไม่ได้เข้าเล่นมานานเห็นว่า มีอัปเดตรถไฟอันใหม่ด้วยใช่ไหม อ้าว อ้าว เฮ้ย ทำไมมันค้างอย่างเงี้ย เมื่อกี้ มันดูข้างๆไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเปิดดูใหม่ก่อน ยังไงเฮีย เดี๋ยวผมเข้าร่วมเซิร์ฟคนเดี๋ยวผมเข้าร่วมกลุ่มคนอื่นนะ แล้วก็ใครที่แบบว่าสายบอลนะครับใครที่ชอบ เล่น FIFA FC Mobile ก็เดี๋ยวจะ ครึ่งไลฟ์สดเดี๋ยวก็จะไปไลฟ์ FC Mobile ครับไป พาไปรีวิวทีมนะ ใครจำคลิปที่ผมรีวิวในเวท109ได้ไหม แต่ใครยังไม่ดูไปดูได้เลยนะครับช่องตะลงของแท้นะ อ้าว ไอ้อ๋อ ไปแล้วเขาเล่นมานานนะก็ มา ผมอ้าว จะซื้อก็ซื้อเองดิ ซื้อเอง กูไม่เกี่ยวมึงซื้อเอง กูไม่ซื้อมึงกูไม่เกี่ยวมึงซื้อเองกูไม่เกี่ยวกูไม่ซื้อ อี ตบหัวหลุดเลย บอกไป ไปดิกูไม่ซื้อให้มึง โอเคว่าไปไหนไม่โดนหลอย โหยเชี่ยแล้วกูจะเข้ายังไงวะไอ้เหี้ยจัดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ ไอ้หมอนี่มันกวนตีนผมจัดๆเลยใครเจอผู้เล่นแบบนี้เนี่ย พิมพ์ด่าไปเลยครับเซนเซอร์ช่างแม่ง จะโดนตักเตือนช่างแม่งมึงเขาด่าเขาไปเลยนะครับ ถ้าเจอใครที่ใส่กวนตีนตีนอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย
ใครจะได้คะแนน
เฮ้ยมึงกลัวมึงไม่ต้องปิดแล้วมั้งโอ้โห ไอ้เหี้ยกวนสมาธิกูจัดเลยไปไม่ต้อง
น้องคุณ
ยัง
และผลการตัด
ไม่หยุดอีก
สีชนะคือ
เดี๋ยวไป live stream ต่อ ที่แบบอะไรดีวะไม่รู้
สีแดงครับ
ไอสัตว์มาได้ยัง
นะเกมนี้สีแดงได้ไป
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ส่งใครฮะ ป๊อปปี้ปรัชญาลักษณ์น้อง
ผมว่าผมมาเล่น obby นี่ดีกว่านะผมว่าน่าจะสนุกกว่าร่างกายฟ้าเมียงไม่ได้
ในบทเพลง เชิญครับ
ไม่อยากจะพูด มีแต่คนกวนตีนตีน เริ่มจากง่ายก่อน เอ็มเป็นผู้เล่นก่อนนะผมรู้วิธีเล่น ผมเล่นมองประมาณนี้ ทุกคนทำไมมันติ่งไปแล้ววะ มา แบบนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้ว ขโมย อิตาเลียน บานเดียส ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเรียกไม่ถูกก็ช่วยบอกด้วย อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมไม่เขียนข้างล่างว่าเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์วะ
เราไม่ได้ ตัวจริงไม่ต้องปกเราออกนานนั้นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักสู้ คนเลยสวยในแอปมือถือแต่เราเนื้อคือสวยแบบของแท้
หยุดหมดแล้ววะ
ว่าบ้านนอกกระซ่าเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้า ไอ้บุรีมากันแล้วแต่โนสนโนแค่ อะตัวแม่เสีย สายเอวหน่อย ยังไง
ไปไลฟ์ FC MOBILE ดีกว่า เดี๋ยวเจอกันนะครับ one two three นี่ก็คือ
โอ้โหเราเริ่มกันด้วยเพลงคึกคักคึกคักสนุกสนานเลย
แผนทำทีมของผมนะ
ต้องถามสองสาวเลยนะน้องแก้มก่อนน้องแก้มก่อนลูก
แผน 4-1-2-1-2 แนโร
ค่ะก็ เพลงนี้หนูก็เคยร้องมาแล้วค่ะแต่ว่าก็ใช่ค่ะแต่ว่าตื่นเต้นมากกว่าเดิมเพราะว่ามาได้ร้องกับ
หรือเปล่าวะ 4-1-2-1-2 แนโร
พี่ด้วย
หน้า
ใช่แล้วก็ตอนแรก
เป็น
ก็พี่ป๊อปปี้เขาก็แบบแอบกังวลว่าแบบเขายังเต้นแบบเต้นไม่ค่อยเป็นแต่หนูก็แบบว่า
โกเมสกับด็อกบากลางลูกเป็น
ก็เต้น
สอนไหมสอนพี่ใช่ไหม
นูก
สอนค่ะ
ท่าไหนลูกเต้นสอน
นูกนูนนูก
เนี่ยค่ะสาย
นูกนูนคู่
อ่าป๊อปปี้
นูดนูนคู
อ๋อไม่เดี๋ยวมันไม่มีดนตรีให้มัน
อ๋อไม่ได้
กองกลางก็เป็น
ใช่ค่ะก็เลยแบบอยากให้เต้นไปด้วยกันก็คือหนูอยากจะไม่ได้เต้นแบบโดดเด่นใช่เพราะว่าอยากให้มันแบบ
สันติคาโซล่านะ ก็เป็นดาวิดเบคแฮมกลางรับเป็น ชัวออนิเวสอันนี้ของจริงนะ
คู่ไปด้วยกันมากกว่า
ครับผมอ่ะป๊อปปี้เลยจ้ะ
ของจริงนะครับ
รู้สึกเดียวกับน้องค่ะคือใจตรงกันเลยคือปกติเราไม่ค่อยได้เต้นอะไรแบบนี้เท่าไหร่
เนี่ย ก็จะกดต่อ เอวี เหนื่อยใจว่ะ
แต่ดีใจค่ะดีใจที่ได้ทำค่ะวันนี้ก็
นูโน่เมนเดส
สนุกมากขอบคุณน้องแก้มด้วย
แล้วก็
ขอบคุณ
กองหลัง
ที่ไปด้วยกันกับพี่ขอบคุณมาก
เป็นริคาโดกาวโย กับเฮามีด
โค้ชนิดนึงนะโค้ชก้องครับผลงาน
และ แบ็ค
การ battle ของคู่นี้สองสาวครับ
ขวา ดูดู
ไปกับน้องๆทั้งสองครับเพราะว่ามันเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ดูโอใช่ไหมเนี่ย และ
เวลาเราจบการศึกษาคือตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะทำคะแนนได้ดีแค่ไหน
ประตู ขาดไม่ได้นะครับผม พระเจ้าแห่งสวีเดน
แต่เราคาดหวังว่าเขาจะมีความสุขมากแค่ไหนกับการที่เขาไปเผชิญกับ
ตำนานเอซี
โลกข้างนอกไปเจออะไรประมาณตรงนี้ครับ
มิลาน สลาตัน
จริงๆ เรื่องราวเหล่านี้เราให้ครูบาอาจารย์
ตอนนี้ก็ผมเพิ่งมาเล่นบทไอคอนโคนิคนะ เหลือแต่บทของ ปีเตอร์เชค ที่เหลือเนี่ย
ไม่ต้องบอกเขาทำอยู่แล้วบิ๊กฟอร์ของ Workpoint เนี่ยสะดวกสบายเขาทำอยู่แล้ว
ตัดไปหมดแล้ว เดี๋ยวได้ของปีเตอร์เชคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลุยกัน
ต้องไปบอกเขา เขาคิดไปแล้ว ประมาณนั้นครับ
แต่วันนี้
จบแล้วเหรอฮะ
ก็ลองทดสอบได้ไปดีกว่า
ครับผมขอบคุณโค้ชเปิ้ลด้วยนะครับ สาว
ครับก็สนุกดีครับดูทั้งคู่เข้ากันได้ดีครับคือ
ตีขึ้นเม็ดแดงอะ
เด่นคนละอย่างคนละสไตล์แต่พอมาผสมกันก็ดูกลมกล่อมดีครับทั้งคู่ทำได้เต็มที่แล้วก็
ใครจำ 2 EP นั้นได้
สนุกสนานดีครับ
ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่า ใครมีเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าดีขึ้นเม็ดส้มเนี่ย
จะชื่นชมทั้งสองไม่รู้ว่าน้องทั้งสองเก่ง แต่มื้อนี้ก็พิเศษคือเห็นทั้งสองความสุขในการร้องเพลง
มันดีไหมเพราะผมเพิ่งขึ้นเม็ดแดง 113
ดูว่าผ่อนคลายหลายขึ้นชมเชยทั้งสองเด้อที่ไป
ใคร 114เม็ดส้มก็ ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับว่าดีไหม
แล้ว ก็งานของสองสาวในวันนี้ครับ แล้วก็ทางน้องแก้มด้วยแล้วก็
อันนี้ผมจะลองเอา power shot นะ
มีท่าเต้นมีอะไรด้วย
เพราะว่าเห็น power shot ไม่ค่อยดี
แต่พี่ป๊อปปี้ก็เหมือนเราก็แปลกหูแปลกตาเหมือนกันเพราะไม่ค่อยเห็นพี่เขาเต้น
การยิง 104
รวมๆก็สนุกครับ พี่อิว ครับ
ค่ะก็
ถึงว่า
น้องแก้มแล้วก็น้องป๊อปปี้
ลองไปเล่นจริงก่อนดีกว่า
ก็อยากให้น้องไปค่ะแล้วก็เห็นแบบโยกสนุกตามน้องแก้มอะไรอย่างนี้ไม่รู้สึกว่าขัดกับบุคลิกตัวเอง
บทบาทตามนี้นะผม เนเวสกับตัน
ดูผ่อนคลายดูน่ารักน้องแก้มก็คือเข้ากับตัวเองอยู่แล้วเพลงสนุกสนุกอย่างเงี้ยแต่ที่เคยเห็นน้องป๊อปปี้ครั้งเนี้ยแบบครั้งแรกที่แบบว่าโยกโยกร้องเพลงสนุกสนุกทำได้ดี
เอาเนเวส เนเวส เนเวส
กลมกล่อม น่ารักคนละสไตล์ค่ะ
ที่เหลือก็เวสแฮม ไลอัพก็คือ
มันดีเด่นคนละอย่าง
โชว์เอาเนเวน
เขาแบ่งท่อนแต่ละท่อน มันสะดุดความรู้สึก
เทม
อย่างแก้มก็ได้
ผม
เด็ดพริก
ใส่ตัว E เป็นตัว S นะผมจำไม่ได้
ไอ้พริกเจ็ดเม็ด อย่างป๊อปปี้ก็มาได้ช่วงอะไรนะอ้วกปวดอวบอะไรสักอย่างใช่ไหม
เออไปแค่ร้านมึงอย่าไปไหนนะรถกู
แร็กนาร็อก
นี่ไง
กลับมาเข้าเรื่องตรงนี้บ้างดีกว่า
แค่นี้แหละ ครับผม วิสุทธ์ครับ
หน้าแกลเลอรี่ผม
เห็นทั้งแก้มแล้วก็ป๊อปปี้มีความสุขในการร้องเพลงอย่างไม่มีอะไรกังวลเลย จริงนะมันลงตัวมากท่าเต้นอะไรเนี่ย
อีอะไรวะ
เข้าทางแก้มนะแต่ว่า ป๊อปปี้เป็นครั้งแรกที่เห็นแต่มันลงตัวแล้วมันน่ารักนะ ขอให้กล้าเราเต้นได้แค่นี้เราก็เต้นแค่นี้แหละ
อยากได้อันนี้ว่ะ
กลายเป็นสนุกสนานดูแบบ feel สบายดู
เนี่ยตัวเนี้ย
feel แบบโชว์มีคุยกันถามกันนะเต้นไหมอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ที่ผมจุดไว้เมื่อกี้ทุกคน
สายเอวหน่อย
อ้าว
คือมันดู joy มากอะวันนี้แม่ว่าลงตัว
โอเคได้แล้วก็ไม่บอก
ว่าถ้าฟังจากโค้ชจาก
มา
เพื่อนๆที่เฝ้ามองการโชว์สักครู่
กลับเข้าหลักของแร็กนาร็อกบ้างนะ
จะเห็น จะมองข้ามความสามารถในหาเหมือนกัน ถือว่าทำใจได้
อันนี้เพิ่งทำ เดี๋ยว
สบายๆอยากให้เห็นหรือเปล่า
ผมจะ
นั่นก็แสดงว่าเราสอบผ่านทุกอย่าง
ทำให้ได้ 300 แต้มก่อน เดี๋ยว
บางทีอาจจะพลาดก็ได้เลยนะการโชว์
มาฟังการตัดสินในโจทย์ battle ครับเริ่มที่ใจก่อนครับอโนดให้
230 แต้มผมจะทำให้มันเป็น คลิปนี้ไม่มีสปอยนะครับ
ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ โอ้เพลงนี้มีคน
ปิดเสร็จได้ประมาณ
เยอะเลยนะ ในเพลงเนี้ยโอ้โห
390 แต้มเดี๋ยวจะมาดูสมบัติแห่งพิภพ สัปดาห์
ตลอดนะเนี่ยแก
นี้กัน 100แต้ม หายไป100แต้มแรก มาแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จก็เดี๋ยวจะไปลุย หน้ากระดานรางวัลต่อ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อ แต่ถ้ามัน พอผมก็จะ
And the game restarts.
ทำให้มันจบกระดานไปเลย แล้วก็รอ กระดานสัปดาห์2เอ้ยกระดาน2
To square things up. And the goalkeeper does what he's there to do.
ดี ดีที่เตะมุม
Beckham.
เมื่อกี้นึกว่าจะเป็นประตูแล้ว
Drogba.
อีดีเป็นเตะมุมโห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 
Opportunity here.
โอ้
And they've scored. Second best no longer. It's level again.
โอ้เตะโดน
Well, here's the replay, and probably one of the simpler finishes you'll see this week.
กล้องหลัง
From that sort of range, there was never really any doubt that he put it away.
เมื่อกี้ผมได้มาร์คเคมาตัวหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเอามา
Maximilian Eggestein.
เขาเรียกว่าเพิ่มแรง แต่ขึ้นเม็ดไอ้นี่นะ จากเม็ดเขียวไปเม็ดฟ้า
Lucas Hurley. Didier Drogba.
ไอ้นี่
What a chance here! He's offside, the flag is up.
ไอ้นี่ได้ไง เอา
Nkunku.
บินไปถ้า
Drogba.
ทำไอ้เนี่ย
Onto Nkunku.
กิจไอ้เนี่ยบนกระดาน1เสร็จกระดานหน้ารางวัล1เสร็จ ก็จะ ได้รับไอ้เนี่ย
It's Sudan.
ตัว107ที่ขึ้นเม็ดแดงเป็น111อ่ะ
Ball won back pretty easily there.
เนี่ยคือสิ่งที่ผมต้องการ
Making good progress here.
แต้มแรกนาล็อกแล้วก็มาร์คเค3ตัวผม
Drogba. To edge ahead.
เก็บไปเรียบร้อยแล้ว เอา
Cleared.
What the
Breathe easier. Gomez.
ดอกให้
Didier Drogba.
ไว้ล็อกบาร์แล้วก็เอ้ย
Drogba!
มีได้ประตูมีได้ประตูโอ้ยมีได้ประตู
They've given it away here.
เดี๋ยวผมขอปิดไลฟ์สักพักหนึ่งค่ะ เล่นแต้มเสร็จตอนไหนเดี๋ยวจะไอ้นี่ ไม่พอครับทุกคน ต้องใช้ 2,200 แต้ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์เลย แต่ก่อนที่จะปิดไลฟ์จำอะไรได้เปล่า แจกสูตรนะครับ สูตรแรกสูตรโหลด GTA แฟน ครับ ให้พิมพ์ไปว่า Happy Mod นะ ถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยว
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
พิมพ์ไปว่า Happy Mod นะ กดเข้าไปปุ๊บ หาคำว่าดาวน์โหลด APK 3.1.1 เวอร์ชันล่าสุดสำหรับ Android 2024 Happy Mod แล้วก็กดเข้าไปนะ ถ้ามันขึ้นรูปหน้าอย่างนี้ กดคำว่าดาวน์โหลด APK เลยนะ แต่ถ้ามันขึ้นตรงนี้ให้เราออก แล้วไปกดอันข้างบนที่ว่า โหลด Happy Mod APK สำหรับ Android ฟรีเวอร์ชันล่าสุด ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ กดคำว่าดาวน์โหลด APK ฟรีเลย ส่วน GTA VCS นะ ให้ทุกคนกดไว้ว่า ไฟล์ GTA VCS
การเรียนรู้เล็กๆของลูกยิ่งใหญ่
PPSSPP แล้วก็หาดูนะ
จูเนียร์โจ๊กแซลมอน
อันนี้มันเป็นแบบว่าแตกไฟล์ได้ อันไหนที่คนต้องการหรือว่าอยากอะไรก็เรียกว่า